ก็สวัสดีคนทั้ง 12 ล้านคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบนี้นิดนึงนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ละเอียดครบถ้วนมากนะครับแต่ว่า
ゲロ、この服本当に暑いな。
ก็อาจจะแบบทำให้ทุกคนพอเข้าใจแล้วก็ใช้เป็นได้ นะครับ เท่านั้นก็เพียงพอนะฮะสำหรับระบบวันนี้เกี่ยวกับมิตามะนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องระบบ setting ระบบนี้จะช่วยในการให้เราหามิตามะได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับ save exp มิตามะนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายทีละอันว่ามันดียังไงนะครับ จริงๆมันมีเรื่องระบบการ random เขาเรียกว่าอะไรเซตมิตามะอีก ซึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาเรื่องเกี่ยวกับการคัดแยกมิตามะก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีมิตามะอยู่ทั้งหมด
ゲロ、この服本当に暑いな。
877 ชิ้นทับ 6,000 นะครับ ดูจากด้านมุมบนนะครับ อ่ะ อันนี้คือทั้งคลังของผมเลยนะ เนี่ยทั้งคลังปึ๊บปึ๊บนี่เลยนะ ไม่มี 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาวเลยนะครับ เพราะว่าผมกินไปอยู่ในระบบนี้แล้วนะครับ ไปดูกันนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ Auto Abandon New นะครับ ก็คือ มันจะคัดแยก อันนี้คือระบบที่คัดแยกมิตามะใหม่ที่เข้ามานะครับ ตั้งแต่เราเซตระบบนี้ปุ๊บ มิตามะใหม่ที่เข้ามานะครับ ที่เราฟาร์มได้จากที่ไหนก็แล้วแต่
ゲロ、この服本当に暑いな。
ถ้าเราเลือกเอาไว้ 1 ดาว ถึง 4 ดาวเนี่ยฮะ ถ้าเป็นมิตามะ1ดาวถึง 4 ดาว มันจะคัดแยกไปที่หน้า To Feed นะครับ หน้า To Feed เป็นยังไงนะครับ หน้า To Feed ก็คือหน้าแบบนี้นะครับ หน้าอย่างนี้ หน้านี้ก็คือมันจะเป็นมิตามะที่ป้ายเอาไว้ ป้ายยาไว้ อย่างเช่นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกมิตามะหนึ่งอันนะครับปึ๊บเข้าไป นี่นะครับ มันจะมาอยู่ในหน้านี้ แล้วไอ้หน้าเนี้ยมันจะสามารถที่ทำให้เราเนี่ยกินมิตามะได้
ゲロ、
ถ้าเราเลือก
この服本当に暑いな。
ข้างบนคือการคัดแยกมิตามะ ส่วนข้างล่างก็คือ เป็นเราต้องมากดกินอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยคือระบบที่ทำให้มันกินอัตโนมัติว่าอาบาดอนเนี่ย มันจะกินมิตามะที่เราคัดไว้เนี่ย ทุกๆเท่าไหร่เหมือนการให้อาหารมันไว้อะนะครับ ก็คือ ไอ้ด้านซ้ายบนเนี่ย คือการคัดแยกอาหาร มิตามะไหนที่เราเก็บไว้ก็คือเก็บ อันไหนที่เราไม่ใช้เนี่ยก็ไปแยกไว้ให้มันกิน ก็คือ 1-4 ดาวก็คือแยกไว้ ส่วนด้านขวามือก็คือเป็นสิ่งที่
ゲロ、この服本当に暑いな。
ระบบที่เซตเอาไว้ว่าจะให้มันมากินทุกๆกี่วัน นะครับ 1 วัน 3 วัน 15 วันอะไรเงี้ย แล้วแต่ หรือจะกดให้มันกินเลยก็กินได้ ก็มากดด้วยมือ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็คือเป็นระบบที่เซตว่าจะให้มันกินกี่ดาวบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเซตเหมือนกับข้างบนนะครับ ก็คือให้กิน1-4 ดาว เพราะว่า1-4 ดาวถ้ามีในคลังเนี่ยมันรกนะครับ ทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยที่ผมกินไปนะครับ
ゲロ、この服本当に暑いな。
เนี่ยทั้งหมดเลย นะฮะ แล้วตอนนี้ที่ผมมีอยู่ก็เป็น 1,730,000 EXP นะครับ เวลาอัพมิตามะเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อย นะฮะ มาดูกันนะครับ สมมุติเวลาเราอัพมิตามะใช่ไหมผมจะอัพ6ดาวเนี้ย กด feed ปุ๊บเห็นปะตรงหน้านี้ขึ้นมาละ นะครับ EXP ที่เรากินไปที่เราสะสมมาทั้งหมดเนี่ย เราจะสามารถมาเลือกได้ว่าจะอัพ ทีละเวล3เวล6เวล9เวล12 15อะไรเงี้ยซึ่งมันจะคำนวณ EXP ให้เป๊ะๆเลย มันจะต่าง
ゲロ、
จากที่เรากดมือตรงที่ว่า
この服本当に暑いな。
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ย เดี๋ยวผม กดออกก่อนปึ๊บปรับเหลือ0นะครับแล้วเกิดเรากดอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ EXP มันเท่าไหร่ไม่รู้อะเนี่ยเม็ดหนึ่งมัน770,000กว่าใช่ไหมซึ่งไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเท่าไหร่แต่ว่ามันอาจจะเกินก็ได้ นะครับแต่เกิดว่าเราใช้ระบบเนี้ย EXP ที่เรามีเท่าไหร่นะมันก็จะใช้เป๊ะๆเลยนะครับเนี่ยต้องการเท่านี้ก็คือให้เท่านี้เป๊ะๆเลยส่วนเกินที่เกินมามันก็ยังเก็บไว้ในคลังต่อและใช้ต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกระบบที่ใช้ด้วยมืออย่างเงี้ย สมมุตินะ
ゲロ、
เราอัพตรงนี้มาจนถึงประมาณนี้
この服本当に暑いな。
ประมาณนี้แล้วกันนะครับอัพมาขนาดนี้แล้วเวล14แล้วถ้าเราไปกดอันเนี้ย ปึ๊บ เวล15เท่ากันไหมเท่ากันแต่ว่า EXP ที่เกินมาคือทำไง นะครับลองกดอันนี้ออกปึ๊บ มาดู EXP ขาดเท่าไหร่ จึ๊บ สมมุตินะ 210,000 215,000ใช่ป่ะขาดอีกประมาณ 20,000นะครับ 20,000 จะเต็ม ก็เวล14นะครับแต่พอมากดอันนี้ปุ๊บ ได้ EXP 78,000เลเวล15เท่ากัน
ゲロ、
และใช้เงินในค่ามิตามะอันเนี้ย
この服本当に暑いな。
เต็มจำนวนนะครับเต็มจำนวนเลยเพราะงั้นเนี่ย EXP ที่เกินมาหายเลยนะครับแต่เกิดว่าเราเอาไปกินในหน้าเนี้ย เรามาใช้ระบบเนี้ยปุ๊บให้มันเต็มเสียเงินเท่าที่เราใช้ EXP นะครับ EXP ก็ใช้ตามจำนวนที่มันขาดไปเท่านั้นเองนี่คือข้อดีของระบบนี้ นะครับก็เลยจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ใช้กัน นะครับ สมมุตินะ ผมไปตั้งค่าให้ดูก่อน ตอนนี้นะครับผมตั้งค่าไว้ที่ว่า Auto Abandon ที่เลเวล 1ถึง 4 แปลว่ามิตามะที่เข้ามาใหม่เลเวล1ถึง4จะเป็นมิตามะที่จะให้ตัวนี้กินส่วนข้างล่างก็คือจะให้มันกินเลเวล1ถึง4เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่อยู่เนี่ย
ゲロ、この服本当に暑いな。
มันจะกินทุกๆ1วันนะครับจากด้านขวา นะฮะหรือเราจะมากดมือก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ทุกคนดู ว่าหลังจากฟาร์มแล้วจะเป็นยังไง นะฮะตอนนี้นะครับทุกคนสังเกตว่ามิตามะผมเนี่ยมีแต่สีทองหมดเลยนะครับไม่มีสีม่วงหรือสีขาวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองฟาร์มดูสักนิดๆหน่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะลองไปดูนะด่านธรรมดาก็ได้ฮะ จะได้เร็วๆหน่อยเนาะ เอ้ยเดี๋ยว ผมว่ามิตามะดีกว่าจะได้เห็นความแตกต่างด้วย มิตามะนะครับ ไปตรงนี้ อุ๊ยวันนี้มีพูดเงาซะด้วยนะครับ ฟาร์มดีไหมเนี่ย อ่ะด่าน10แล้วกันด่าน10จะได้ดูยังไงมีทั้ง4ดาว5ดาว6ดาวนะครับแล้วแต่ โอเค เปิด buff ด้วยนะครับ จะได้เยอะๆหน่อย อีบาตอนนี้ยังมิตามะยังไม่เต็ม งั้นผมจะใช้เป็นโมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเอามิตามะอีบาออก เอาเป็นโมกับ อะไรดี ต้องใช้น้องหุ่น buff แล้ว ถ้าเกิดใช้โมตัวเดียว อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะฮะ ปึ๊บ เอ้ากำ <laughs> ไฟไม่พอนะครับทุกคน
これでよし。
ไฟไม่พอ โอ้โห ตายไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ตายแล้วทุกคน เราลืมคำนวณแบบไฟนี่มา โมผมจะรอดไหมเนี่ย อ่ะ ผมขอเริ่มใหม่แล้วกัน <laughs> ลืมคำนวณไฟนะทุกคน จริงๆ โมผมตัวเดียวนั้นมันก็น่าจะถึงนะผมว่า ไหนลองดูไหนลองดู อาจจะถึงก็ได้ นะครับ ไม่น่าจะใช้ไฟเปลืองเยอะขนาดนั้น โอเค เปลี่ยนเป็นน้องกระต่ายแล้วกันนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว save ด้วยคางูยะดีกว่า ผมกลัวไฟไม่พอ แบบนี้แล้วกันนะครับ โมผมว่าน่าจะ damage ถึงนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ buff เลยอะ เนี่ย damage ต่ำมาก ขนาด cri damage นะเนี่ย เพราะว่ามันผมทำ speed นำเซเมไปไง เรียบร้อยนะครับ ถึงปะนิดเดียวนะครับ นิดเดียว เดี๋ยวให้ชูเทนตบ โอเค โอ้โห มีคนมาช่วยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรื่องมิตามะ ว่ามันจะได้อะไรยังไง ปึ๊บ เห็นปะ เห็นด้านบนไหม ถ้าเกิดเราได้4ดาวมา มันจะแยกไปอยู่ข้างบนอยู่ในปาก เห็นปะ ไอตัวปีศาจนะครับ5ดาวที่เราไม่ได้เลือกเอาไว้ว่าต้องแยก มันก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม เก็บเงินทุกอย่างนะครับ แต่4ดาวลงไปก็คือแยกมาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกัน จึ๊บ ปิดบัฟก่อน มาดูของกันนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ชึบ
氷雪が溶けた
อ่ะ
その時まで
เข้ามาดูมิตามะ
そばにいるから。
หน้านี้นะครับ กดที่ eat นะครับ เห็นปะ ตรงนี้มันจะมีขึ้นคำว่า อะไรอะ feedable to แปลว่าไอ้2ชิ้นเมื่อกี้ที่เราได้มาจากการฟาร์มใหม่อะ มันจะมี2ชิ้นที่เราต้องกินนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ มาดูกัน เลื่อนลงมาดูปุ๊บล่างสุดเลย อยู่ไหน นี่ไงเห็นปะอยู่ที่หน้า to feed นะครับ เห็นปะ1วันมันจะกินเห็นปะที่เราตั้งไว้แบบเมื่อกี้เลย นะฮะ
花吹雪を見るのが好き。
เนี่ยเห็นปะ after one day นะครับแปลว่า1วันจะกิน กินก็คือกิน4ดาวข้างล่างนะครับ นี่คือการเซตระบบตรงนี้ หรือใครอยากจะแบบเฮ้ยรู้สึกมันรกจังเลย มากดมือก็ได้นะ กดที่ feed now ตรงรูปหน้ามันตรงเนี้ย กดปุ๊บ แล้วกดโอเค มันจะกินเลยนะครับ น่ะ หายไปแล้ว เห็นปะหายไปแล้ว แล้ว XP ที่เราได้เมื่อกี้ ก็มาดูตรงไอ้ล็อกตรงเนี้ย เห็นปะ2ชิ้น 2,500 EP นะครับ ล่าสุด วันที่ 30 เดือน 4 นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ EP ที่ได้มาทั้งหมดอ่ะ
深いないかしら。
นั่นแหละ ก็คือจะอยู่อย่างนั้นเลย นะฮะ แล้วถามว่ามิตามะพวกเนี้ย เราจะทำยังไงถึงจะกินในพวกที่เหลือๆได้นะครับ อื่นๆอย่างเงี้ย จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ว่ามันเซตยังไง ผมจำได้ว่าผมเซตได้นะ แต่ตอนนี้ผมจำไม่ได้ละ ตรงนี้เซตเป็น5ดาวไหม ปึ๊บ นี่ไง1ดาวนะครับ อันนี้4ดาวเหมือนเดิมนะ ถ้าสมมุติว่า ใครที่มีมิตามะก่อนหน้าอยู่แล้ว แบบมันอยู่ในหน้าเนี้ยพี่ผมเพิ่งจะมาเซต
を温かく
แล้วมิตามะตรงเนี้ย
危ないものなの。
มัน4ดาว3ดาว2ดาวมันยังมีอยู่เลยทำไงดีครับอะไรเงี้ย
もっと近づいて
ทุกคนนะครับ
触れてみ。
มาดูตรงนี้ ตรงหน้ากลาง ตรงหน้ากลางตรงนี้นะ กดมาที่หน้าอก่อนนะ หน้ากลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้คือการย่อยมิตามะถูกปะ เราก็เลือกเลยว่า5ดาวเราจะย่อย เราก็ย่อยให้เสร็จก่อน ย่อย5ดาว นะครับ ผมจะย่อย5ดาวก่อนนะ ย่อยไปปุ๊บ เพราะว่า5ดาวเราไม่ต้องการให้กิน เพราะว่าเราจะย่อยเอาของ เห็นปะ เพราะว่า5ดาวมีโอกาสได้เศษม้าดำได้เศษ SSR SP ได้หยก ได้เกตได้อะไรเงี้ย มันเยอะนะครับ อย่าไปกินนะครับ เอามาย่อย
長い。
ผมขอย่อย5ดาวเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เห็นปะได้เกต แล้วก็เกตไปสุ่มต่อได้อะไรเงี้ย เก็บไว้ แต่6ดาวมันจะไม่กินอยู่แล้วนะครับ มันไม่กิน6ดาว ประมาณนี้นะครับ พอกิน5ดาวเสร็จหมดแล้วใช่ปะ กลับมาที่หน้า setting นะครับ setting เสร็จปุ๊บ มากดที่ อก่อนนะ ถ้าอนี้มันจะได้6ดาวด้วยนี่ แปลว่าเราจะต้องคัดเลือกพวก4ดาวใช่ไหม4ดาวอย่างนี้ เห็นปะ ตรงหน้าด้านขวามือเห็นปะตรงนี้มันจะเป็นเลือกมิตามะได้ว่าจะเอากี่ดาว
暖かい雪
ให้มันขึ้นกี่ดาวนะครับ เลือกช่องได้ตรงนี้นะครับ สมมุติเราจะเอาต้องการจะย่อย4ดาว3ดาว แล้วก็กด1 2 3 4นะครับ พอมันมีหน้ามิตามะขึ้นก็กดอตรงนี้นะครับ กดอข้างบนเห็นปะ หน้าอตรงนี้นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ด้านมุมขวามันจะเขียนว่า to feed เห็นปะข้างบนเนี่ยที่มันเป็นสีเทาๆนะครับ มันจะเขียนว่า to feed มันจะเป็นสีส้มขึ้นมาแปลว่ามีมิตามะ ถ้ามีมิตามะให้กดเข้าไปคำว่า to feed ปุ๊บมันจะมาหน้า to feed ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเรามาดูตรงหน้าตั้งค่าตรงนี้ของเรา
花吹雪を見るのが好きよ。
eating ถ้าเราตั้งค่าให้มันกินตั้งแต่1ถึง4 ดาวที่เราเลือกไว้เมื่อกี้แล้วมันมาหน้า
あなたは
to feed เรียบร้อยปุ๊บเราก็มากดที่ feed now เหมือนเดิม มันจะมีขึ้นจำนวนว่าอยู่ในหน้า to feed เนี่ยคือหน้าที่มันต้องกินได้นะแล้วเราเซตให้มันกินกี่ดาว พอกด feed now ปุ๊บอะมันก็จะกินเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนที่ฟาร์มมาไว้อยู่แล้วอะไม่ต้องห่วงนะครับสามารถคัดแยกด้วยระบบนี้ได้นะฮะ เรื่องระบบกินอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับใครเวลาจะอัพมิตามะผมแนะนำอย่างหนึ่งว่าเวลาอัพใช่ปะสมมติผมมีของเก่าอยู่เงี้ยแต่อยากจะอัพของใหม่ด้วย
炎は暖かくて危ないもの。
ทำยังไงครับ อยากจะเคลียร์ให้มัน EXP อยู่ในคลังทั้งหมดก็คือจะใช้ของเก่าไปด้วย
それでも私は
แบบนี้เลยนะครับสมมุติผมจะอัพเม็ดนี้ใช่ปะ
もっと近づいて触れてみたい。
จะอัพเม็ดนี้นะครับผมก็มีอันเก่าที่ผมยังไม่ได้ใช้อย่างเช่น อยู่ไหนนี่10เวล15ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้อันนี้แล้วกันนะครับกินไปถึงเวล13แล้วนะครับ แล้วมากดอันนี้ด้วยกดเวล15ปุ๊บมันขาดเท่าไหร่จะเพิ่มให้เต็มเลยนะครับจะเอาจากในคลังมาเพิ่ม เห็นปะแค่นั้นเองนะครับแล้วอันเก่าเราก็จะเอามารีไซเคิลได้ แล้วก็ใช้อันใหม่ไปด้วยไม่ต้องเสียเงินแบบเต็มจำนวนนะครับอุ้ยได้ crit damage
花吹雪を見るの。
นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ
あなたはどう？
เรื่องระบบคลัง EXP นะครับต่อไปเป็นระบบ Setting นะครับอันนี้ต้องมาหน้ารวมก่อนนะหน้าที่เราต้องใช้มิตามะนะครับ หน้านี้นะครับไอ้ตรง type เนี่ยคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะหามิตามะแบบไหน สมมุติว่าผมจะหาพูดเงากับฮาริอย่างเงี้ย กดโอเคปุ๊บมันจะหาเลยมันจะขึ้นมาเฉพาะพูดเงากับฮาริเห็นปะทุกช่อง ถ้าสมมุติว่าอยากจะได้ช่อง crit damage critical อย่างเงี้ยก็กดที่เลข6ตรงนี้ ปุ๊บเห็นปะ เป็นฮาริกับพูดเงาเลข6ระดับมิตามะ
炎は暖かくて危ない。
เลเวลอะไรเลเวล 6เลเวล5เลเวล5ไม่มีเรามีแต่
それでも私は
6ก็ติ๊ก6ไว้
もっと近づいて
นะครับแล้วอยากให้มันเป็น
触れてみ
option ของอะไร Critical หรือเป็น Crit Damage นะครับ HP มีช่องหนึ่ง เนี่ยมีด้วยเห็นปะ เราสามารถเลือกได้เวลาเราจะหามิตามะง่ายๆ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วอยากจะหาว่ามันเป็น option มี option อะไรบ้างนะครับ มี Attack เห็นปะมี Attack นะครับ มี Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ
長い冬ね。
เห็นปะ Attack 8% อันนี้ Attack 3%เห็นปะอยากให้มี option อะไรบ้างก็ติ๊กเลยนะครับ มี Attack มี Speed มี Critical อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบ option สวยๆเป็นยังไงบ้าง ก็มาสามารถหาได้เลยนะครับเห็นปะ แล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นระบบที่ status รองจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นมี3ชิ้น ไม่มี4ชิ้นเห็นปะ ทุกอันจะมี4 option option สีดำๆอ่ะก็คือ4 option นะครับ นี่คือการระบบค้นหามิตามะ นะครับแบบง่ายๆนั่นเอง
暖かい
สำหรับวันนี้ก็ระบบนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับแบบเฮ้ยพี่มันใช้แล้วงงจังเลย
眠れない。
ลองฝึกใช้ดูสักแป๊บหนึ่งผมว่าไม่เกิน2วันเป็นแน่นอน นะครับฝึกแล้วฟาร์มฝึกแล้วฟาร์มลองดูสังเกตดูนิดๆหน่อยๆนะครับ พยายามจับจุดให้ได้นิดเดียวเป็นเลยนะครับใช้คล่อง นะครับทุกวันนี้ผมกำลังไล่เกลียมิตามะอยู่นะครับก็แบบที่ไม่ได้ใช้เห็นบ้าเวล15เอาไม่ค่อยสวยนะครับเอาไปไล่กินกินกินไปก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับที่เหลือก็เป็นเอาไปเก็บไว้ในคลังให้หมด จะได้แบบเหมือนกับมีคลังไว้เยอะๆอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราจะอัพก็คือดึง exp ตรงนี้มาเลยไม่ต้องมานั่งกดมิตามะเอา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ระบบ มิตามะนะครับอัปเกรดมิตามะแบบใหม่นะครับที่มันมีมาสักพักแล้วแต่ผม ผู้ ที่เพิ่งจะมาลองใช้ นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใช้ตั้งแต่แรกก็อาจจะแบบทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันตั้งนานแล้วนะครับ ก็อย่าเสียใจไปตอนนี้เรารู้แล้วนะครับก็ลองใช้ดูนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ